นี้เราเอารถไฟฟ้าเรามา swap Battery นะครับ เตรียมพร้อมหมดแล้ว Battery ก็จะมีตัวชาร์จอยู่ประมาณ 2 ตัวนะครับ ตอนนี้ตัวนี้เขียวแล้วนะครับ ตัวนี้เขียวตรงนี้แดงนะครับ ตัวไหนเขียวแปลว่าตัวนี้สามารถที่จะไปใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวพร้อมแล้วเรามาดูในส่วนของการใช้งานเลยนะครับ นะครับแตะเพื่อเพิ่มรายการครับ เดี๋ยวนี้ช่องพร้อมใช้งานเห็นไหมครับ กำลังชาร์จสีส้มสีเขียวใช้งานนะครับสี12สีฟ้าว่างครับ ก็ใช้เวลาในการ ผ่านบัตรสมาชิกนะครับ ดูใหม่ครับ ชำระค่าบริการตอนนี้ก็มีค่าบริการในการชาร์จนะครับ